สวัสดีครับ จะเจอกันในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เอกม้าขาวชี้ชัดฟันธงค่ำคืนวันพฤหัสบดี เดี๋ยวเราไปลุยศึกยูฟ่ายูโรปาลีกกันนะครับ โปรแกรมมองเล่นกันเพียบเลย วันนี้มีทั้งยูโรปามีทั้งคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับอ่ะวันนี้ผมไปที่เกมระหว่างแอสตันวิลล่ากับยังบอยนะครับ คู่นี้จะเล่นกันในช่วงแรกเที่ยงคืน สี่สิบห้า นะครับ ก่อนอื่นเลยฝากคอบอลไว้ด้วยนะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า เข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับ พูดคุยข่าวข่าวฟุตบอล หรือว่าใครอยากจะเข้ามาสอบถามทัศนะเข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาแชร์ทัศนะก็สามารถติดตามได้เช่นกันนะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับ เช็คความพร้อมของทั้งสองทีม matchday นี้เป็น matchday ที่ห้านะครับบิลล่ามีอยู่เก้าแต้มจากการลงสนามสี่นัดก็อยู่ในโซนบนนะครับรั้งอันดับที่หกส่วนยังบอยอยู่อันดับที่ยี่สิบสอง สี่เกมเนี่ยมีอยู่หกแต้มจริงๆคู่นี้ปีที่แล้วเพิ่งเคยเจอกันนะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบ league phase นี่แหละบิลล่าเนี่ยบุกไปชนะยังบอยสามประตูต่อศูนย์นะครับอ่ะผลงานในช่วงที่ผ่านมาแอสตันวิลล่าของอูไนเอเมรี่เนี่ยโอ้โหพอตั้งหลักได้ในฟอร์มดีเลยนะครับห้าเกมหลังสุดทุกรายการชนะได้ไปถึงสี่แล้วก็แพ้ไปแค่เกมเดียวนัดล่าสุดบุกไปชนะลีด สองหนึ่ง ส่วนยังบอยครับเล่นในลีกนัดล่าสุดเนี่ยชนะวินเทอร์ทูมาห้าประตูต่อศูนย์ ห้าเกมหลังทุกรายการชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับอ่ะวันนี้ผมชอบไปที่แอสตันวิลล่านะครับไม่ต้องพูดเยอะเลยวันนี้พอเห็นลูกทีมของอูไนเอเมรี่ช่วงหลังๆเล่นทั้งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็ฟุตบอลยุโรปเนี่ยผลงานดีมากนักเตะอยู่กันแทบจะครบยกเว้นเทรอนมิงตัวเดียวนะครับแต่ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าแนวรับมีเอสลีคอนซ่ามีเปาตอเลสที่เล่นกันค่อนข้างดีนะส่วนเกมลุกก็จะมีโอรี่วัตกินมอร์แกนโรเชอร์จอห์นแม็กกินบูเอนเดียดอนเยอร์มาเล่นเนี่ยเกมลุกก็อยู่กันครบอยู่ที่ว่าวันนี้อูไนเอเมรี่จะ rotation จะใช้ใครออกซ้ายเป็นตัวจริงตรงกลางมีทั้ง มายูริเชอร์มันโอนาน่ากามาร่าอยู่ครบหมดนะครับแนวรับอย่างที่บอกไปคอนซาเปาโตเลสแบ็คขวาซ้ายลูกดินแมตติแคทประตูก็จะใช้เอมี่มาร์ติเนสก็สามารถจัดชุดใหญ่ได้นะครับสำหรับทางด้านอูไนเอเมรี่อ่ะผม มองสถิติก่อนหน้านี้วิลล่าเวลาเล่นในบ้านเนี่ยห้าเกมหลังสุดทุกรายการชนะรวดวันนี้ก็เช่นกันนะครับช่วยยังบอยเบิร์น เกมเนี่ยขนาดปีที่แล้วเนี่ยเล่นในบ้านเนี่ยยังโดนวิลล่าบุกไปชนะตั้ง สามศูนย์ วันนี้ก็เช่นกันนะครับผมมองว่าศักยภาพโดยรวมของแอสตันวิลล่าดูเหนือกว่าแล้วชนะวันนี้ก็มีโอกาสเกาะกลุ่มติดหนึ่งในแปดเพราะว่ามันเป็น matchday ที่ห้าจบแมตช์นี้แล้วเนี่ยจะเหลืออีกแค่สามเกมนะครับเพราะฉะนั้นเกมในบ้านแบบนี้อูไนเอมรี่เน้นแน่ครับผมเชื่อว่าสองลูกน่าจะยิงถึงคู่นี้เชียร์เจ้าบ้านแอสตันวิลล่าส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปกันที่เกมระหว่าง Nottingham Forest ก็อีกหนึ่งทีมที่จะเล่นนะใน ในการแข่งขันในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกในรอบนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมจากอังกฤษนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับมัลโม่นะครับนัดล่าสุดของฟอเรสต์ที่ลงเล่นในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยชนะลิเวอร์พูลมา สามศูนย์ สวยหรูเลย ก็เชื่อว่าน่าจะได้ความมั่นใจมาเยอะพอสมควรฟอเรสต์ในรอบลีกเฟสเนี่ยรั้งอันดับที่ ยี่สิบสาม สี่นัดที่ผ่านมามีอยู่ ห้า แต้มแต่ว่าแต้มมันค่อนข้างออกเบียดเพราะฉะนั้นเล่นที่ซิตี้กราววันนี้ฟอเรสต์ต้องเน้นเก็บ สาม แต้มแล้วผมเชื่อว่าฟอเรสต์น่าจะทำได้นะครับถ้า เรียกฟอร์มเก่งจากการเจอลิเวอร์พูลมาได้เนี่ยเชื่อว่าวันนี้น่าจะผ่านมัลโม่ไปได้แบบสบายๆเช่นกันนะครับสองคู่ค่ำคืนวันอาวันพฤหัสบดีนะครับสองทีมจากอังกฤษที่ลงเล่นในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกชอบทั้งสองทีมเลยนะครับแอสตันวิลล่ากับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า พูดคุยเพิ่มเติมนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ